แม่สบายดี
สบายดีพี่น้องแล้วจาก
น้องพุทธชินสบายดีแม่ อยู่ใกล้กล้อง
พุทธเฮ็ดรถอันนี้ยาจังไปติวมา
กิน
เอากินหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไปเล่นอีกกันเด้อ
ไป
แม่เขาเอาไม้ไปลิ้นแม่
น้องไม้ ก่อนน้องไม้
ใส่ทงยางใจไม่เอาทงยางใส่ถ่ายคลิปไปเอา
สวน อิบสิปอกเด้อแบบนี้ หลายเนาะหน่อไม้นี่เนาะ ลุงยมผลเก็บมาจน เกือบเต็มกระสอบไปลงจนครึ่งกระสอบเนาะ ลุงยมมันเลยขึ้นมากินข้าวต่อเลยเนาะลุง
มันก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาหรอก ล้างที่มันหลาย
แกะน้ำแจ่มมากินแกงหน่อไม้ไล่ลุงแซ่บ
อย่าสลายมกเอาบัดนี้แกงจะลายมือเลยเอาเปลี่ยนอาหารการกินเนาะ เอาขึ้นมานึ่งไว้บัดนี้
โดย น้องไปบ้านสบายดีแต่ลุงเร็ว ไอ้แจ็คสบายดีเลยค่ะ สบายดี สบายดี
เห็นอยู่
เออเห็นอยู่
ไปลุงป้านะอา
น้องไปเพิดได้ค่ะ
ไปไป เราเถอะ
บอกมาเลยทำอะไรนี่ไม่สิหมกนี่ หมกจะเปลี่ยนกันกินนะแกงอยู่ตลอดเนาะ
มาแกงนะมุกมุก
มกแซ่บมกไว้ใส่ตู้เย็นไว้
นี่อ่ะ
คะแนนลูกปอกค่ะ
งานที่อยากไป
ไปเก็บใบตองเลี้ยงไปเก็บผักแยงเถอะนะ
เดี๋ยวสิไปเก็บซอยสิไปทอดคลิป
ผู้เก็บใบตองเลี้ยงอยู่
อะไรมันมีคือคำ มีค่ะ ลูกชายลุงเหลา ลุงเนี่ยเป็นไงวะ
เขาจะเอาใหม่น้องใหม่ไปให้เอ็มนะบ่
นี่ ไปไหน
เขาจะไปนะชุก
มันได้เอลูตรงนี้เลย
เอานี่ก็ได้
ไปรถเขาจะไปเอาไปให้เขาต้มเอง
ตาลุงว้าว
จับขึ้นให้เลยค่ะ
แจ็คเปิดกูมินมินมิน
ต้มเห็ดแจ่ว
นะอันนี้จับขึ้นให้นั่น
มิน
ก็ได้
แม่
ป้าแม่ใส่หมวกแกมาเชียร์หญ้ามาเก็บ
มาหอดบ่
ได้หน่อยหนึ่งพี่น้องก็เชียร์หญ้าก็ได้ คนก็ตกใส่อีก พ่อเจ้าก็ตัดหญ้าบ่หลายคนตก
เลย
เรื่องจักจ่ายวะ จุ่มอีกแมลงโจกเลย
แม่เก็บใส่ในปองบอก มาได้เลย คุณ
แม่สิต้มปลาไว้แล้วก็จะไปเอาใบตองเลี้ยงเลย
เดี๋ยวสิไปนำ
เอาอย่าพายพุ่นแหละบอนเฮาดำไหนดำหน้าพุ่นแหละนาแซงพุ่นแหละ
สิไปนำแม่เพิ่นว่าสิไป
ยานางยังบ่ทันได้
แม่ไปลงเบิ่งน้ำไปลงปะไปต้องเลี้ยงเป็นอะไรเนาะ
ตะลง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 
แม่มกกินนะแซ่บบ่แม่
มกก็กินยำไรก็ได้กินใส่ตู้เย็นไว้
ต้องเอาไว้ได้กินนะ
แซ่บนะหมกหน่อไม้ ใส่หวานๆปลาแดกก็ซื้อมาแล้ววาน
สบายดีปะลุงในก้าน้องใบเพิ่นนะฮะ
มาเปลี่ยนกันกินน่ะ กินแกงอยู่ตลอด มกก็มันสิกินได้หลายมื้อสองมื้อก็ยังกินได้ หมดปีนี้ยังไม่ได้กินจักเถื่อ
โดยบ่เคยกินแต่เกลือเลยหมดปีโอ้คันได้บัด
มันสิแก่
หน่อยใหญ่
ไหนไปเก็บเบิ้งเล็ก
โอ้ยมีนะเฮาผู้ แต่มันขาว ขาวมันคมอยู่
คกใหญ่เขาก็มีตามปวกปวกปวก
น้องแก้มก็มีรูเล็บแต่มันอันนั้นนะไปดู มันขาว
เราลงไป
เฮ้ย
เงียบสิเงียบเงียบเป็นมีโจกแล้วตอนเลงตกแห้งแล้วตอน
โอ้แห้งแล้วตอนแรงพายุมาได้
ลอยเอ้ยอาบน้ำนอนเลยไปไหม
พระกลิ่นแล้ว
ว่าในไม่อาบแต่เช้าให้มัน มาสบายดีปะลุงแม่รถมาเลย
พากันลิ่น
รถใส่ทางมาเลย เอาไปได้แกงใหม่เขาจะกินยังแบบ
โอ้ยคันเลย
ในลุงแอเลยฮะกลับเนาะ คนบลาย
พวกอิ่มนะพวกอิ่มเลยพวกอิ่มมาลุน
เผื่อมันยุบเราต้องนึ่งหลายๆมก
ราชิมุกเขาเห็นอันนี้ก่อนได้ดิ
สองคก เอาแล้วแม่เทศเบิ่งสิยำให้ปลาลูกพี่น้องเห็นอยู่ดอกหน่อย
ยำแบบนี้
เอามันเอาไว้ เอาไว้
มันก็ช่วยออกมาแบบนี้แล้วมันก็เป็นมุก บ้องมันหนึ่งอะเนาะ
น้ำไม้ส้มน้ำไม้ส้มก็บ่มีกินเดี๋ยวนี้หมดเลยทุกอย่างเลยไปมื้อนั้นมัน หนักโพด มาแล้วก็มีแต่ส่วนแกง
ยุ่มชูใส่กระสอบ
แกงครึ่งหนึ่งต้มครึ่งหนึ่ง มันแดดแห้งนะหาบมาบ่ไหวเลยเมื่อย ไปเบิ่งมานี่ทำได้แล้วล่ะ
โอเคหลังจากนั้นก็ ปอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่เพิ่นก็ไปเอาใบตอง
เอ็ดอยู่กูเดือด
เลี้ยงมาแล้วก็แม่เพิ่นก็สิได้
อยู่กูเอ็ด
การมุกแล้วปะลุงเอาสวยคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลาปะลุงเพียงเท่านี้เว็บคนคลิปหน้าบอกกดแชร์บอกกดติดตามสั่งแจ๊กแจ่มแก่งกระบาลเด้อปะลุงสวัสดีปะลุง
ติดตีนเลย
ช่องปะลุงแฟมิลี่เด้อปะลุง
เด็ก